ใช้งานยังไง
ไม่ต้องออกแรงเลยสักนิดเพียงแค่คว้าห่วงคล้องไม้ไว้อย่างนี้นะแล้วลากออกไป
คือจะว่าไหมถ้าฉันจะขอวัดกำลังหน่อย
ช่วยตัวเองเพื่อนช่วยตัวเอง
โอเค <laughs> ขอลองหน่อยนะ เอ๊ะ นายเอาเจ้านี่ออกได้ไงไอ้หนู
ดีนะที่นายพูดขึ้นมาดีจริงๆที่พูดขึ้นมา ถอดเจ้านี่เอาแค่สายหนังวางไว้รั่วฟัน
แบบนี้เหรอ
ตรงนี้เลยเพื่อนแล้วงับเต็มเหนียว เห็นมา
หลุดแล้ว
อุ้ยง่ายอย่างนี้เชียวเหรอ
เอาละเพื่อน <laughs> ฮ่าเราจะไปแล้วเพราะงั้น
อย่าเพิ่งรีบร้อนสิไอ้หนู <laughs> ฉันจะต้องมั่นใจก่อนว่าพอใจสินค้าก่อนที่เราจะตกลงราคากัน
ไม่ต้องหรอกยกให้นายเลยเพื่อนเอาเก็บเอาไว้ใช้
เก็บไว้เหรอ ได้เหรอ
อ่าฮะ ตัวอย่างแจกฟรีนะ
แหมขอบใจมากนะ <laughs> ขอบใจที่ เฮ้ย ได้ผลทันใจดีจังแฮะ